ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาค วันนี้นะครับเราเดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านตุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์มาตามโค้งสุดท้ายพี่ทัดครับ พี่ทัดปล่อยโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ในขณะที่ ชายแดนไทยกัมพูชากำลังร้อนระอุเลยเราก็ไม่ ไม่ ผิดหวังนะจะต้องมาตามโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรอคอยกัน ว่าพี่ทัดโค้งสุดท้ายจะมีตัวไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราตามให้วันนี้นะครับ นะโค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวตามไปดูพี่ทัดอยู่ไหนเนาะนี่ เดี๋ยวไปดูกับพี่ทัด โค้งสุดท้ายฝันโค้งสุดท้ายว่าตัวไหนครับผม ตามไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม ขับมาก็ไม่เห็นพี่ทัดเลยทุกคนเลยครับ เดี๋ยวเรามาถึงแล้วนะครับพี่ทัดหายไปไหนเนาะนี่ ศาลากสินไฟนะครับตอนนี้เงียบอยู่นะเพราะว่า สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากำลังร้อนอุนะครับปะทะกันอย่างตั้งแต่เช้าในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาพิทัศน์กันอยู่ไหนเนาะครับ พิทัศน์ไปทางไหนเนาะครับผม ไหนเนาะครับนี่ ครับสวัสดีครับพิทัศน์อยู่ไหนเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทำอะไรอยู่นู่นเนาะครับเดี๋ยว
โอ้นั่งอยู่กับหลวงปู่ครับ
มาตาม มาตามโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี เด้อเลยครับผมอ่ะ ครับเดี๋ยวมาขอหน้ากสินไฟหลวงปู่ตรงนี้นะเนาะ
ครับ
อากาศ
สวัสดีครับผมสวัสดีเอฟ
อาสวัสดีครับ
ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็ หน้าไม่สดใสหรอก
ไม่สบายเหมือนกันนะครับเป็นวันต้องใช้
<laughs> ครับ เป็นหวัดด้วยระแวงด้วยหลายๆอย่าง
ผ้าปิดจมูก
หลายๆแง่หลายๆมุม
คือสถานการณ์ตอนนี้ก็ตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
ครับตั้งแต่เช้าเลยยังไม่หยุดเลยก็ดูเมื่อกี้ก็ยังตาควายยังไม่หยุด
อืม
อันนี้ก็สู้ต่อไป
ครับเสียงตุ้มตามตุ้มตามยังดังอยู่
ครับ ก็เครียดๆอยู่พี่ เครียดมากเลย
จะยังไงก็ไม่ต้องตามเลขโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี เหมือนเดิมแหละ
ครับ ครับอันนี้ก็ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรค เหตุการณ์ยังไงก็ก็ก็ต้อง มีตัวเลขบ้างเนาะว่าเราต้องมีทุกงวดนั่นแหละผิดถูกก็อย่าว่ากัน
ครับ
ครับเพราะงวดผ่านมาก็ผมก็ให้ สามสามอันนั้นก็ถือว่าพลาดแต้มเดียว แล้วก็สองหกหนึ่งก็คือพลาดแต้มเดียวทั้งบนล่าง
อืม
ก็ขอให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจสถานการณ์เนาะ ก็อย่า บางทีดูคลิปแล้วก็บางคนก็คอมเมนต์นู่นนั่นก็อย่าซ้ำเติมกันเลย ให้กำลังกำลังใจกันดีกว่า
ครับช่วงนี้เป็นช่วง
ครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ เหตุการณ์ชายแดนไม่ปกติ ก็ระแวงกันทั้งนั้นนอนไม่หลับ เดี๋ยวหาว่าคุณทัศน์เอาเลขความฝันมาจากไหนก็ ฝันก่อนก่อนมีเหตุการณ์ ก็เลยเอาส่วนนั้นมาเล่าให้ เอฟ ซี ได้ได้ดูได้ฟังได้ ติดตามถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบเราก็ดูผ่านๆให้กำลังใจกัน ครับ ลมก็แรง
ครับ
แดดก็ร้อน เสียงก็ดัง
เสียงระเบิด
คนก็เครียด
นะครับก็เป็น แนวทางโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ฝันว่าไงพี่ทัดเราฝันก่อนนิดหนึ่งก่อน
ก็เอาตั้งแต่ต่องวดเนาะพี่
ครับอ่ะ
ครับ ตั้งแต่ต่องวดผมก็ฝัน ฝันเอมีลูกหลานลูกศิษย์ลูกหา เอฟ ซี แล้วก็ชาวบ้าน ก็มาแล้วก็ นิมนต์หลวงปู่รูปเหมือนรูปเหมือนหลวงปู่ แล้วก็เอาลงไป หน้าปากทางเข้ากระท่อม
ครับผม
ก็จะแห่เข้ามา แห่เข้ามาที่ ที่กระท่อมท่านคืน ก็จะมีงานบุญ อะไรนี่แหละ แล้วพอดีผมก็ เดินออกมาตรงนั้น ถือไม้กวาดจะทำความสะอาด แต่พอดีก็บ่าวศักดิ์โทรมาเนาะ อันนี้ในความฝันช่วงช่วงวันพระ
ตรงงวด
น่าจะวันที่สี่วันที่ห้าประมาณนั้นแหละวันพระ โทรมาบอกว่าพี่ทัศน์ ผมไม่ได้มาร่วมงานในงานบุญในครั้งนี้นะ ผมมีงานที่จะ แสดงหมอลำบอกอย่างนี้ เบอร์โทรของบ่าวศักดิ์ก็ขึ้น ผมก็เลยเอาเลขท้ายนั้นมา แล้วผมขึ้นไปบนกระท่อม หลวงปู่ลูกศิษย์ลูกหาก็เอาลงเขาเขาเรียกอะไรนะพี่ ที่เขาจะ แบกหามคือจะเป็นแคร่หรือเป็นอะไรนี่แหละ
อืม
ครับถ้าภาษาเขมรเขาว่าเรียนเรียนที่จะ แบกหามหลวงปู่คือแห่แห่จากปากทางมามาบนกระท่อม
ก็เลย อืม
ผมขึ้นไปบนกระท่อมปุ๊บก็จะมีเฉพาะว่าวอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง แล้วก็ทาง ทิศใต้อยู่ ตัวหนึ่ง ครับผมก็เลยเอาตัวเลขส่วนนั้นมาให้ เอฟ ซี ได้ได้ดูได้ชมในงวดวันประจำวันที่สิบหก พอโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง ก็เห็นบ่าวศักดิ์อีก ตั้งแต่ต่องวดกับโค้งสุดท้ายฝันเห็นบ่าวศักดิ์สองครั้ง แต่เลขเข้าไม่เข้าอันนี้ก็ก็ผมก็ไม่รู้มาก่อนเนาะ ฝันบ่าวศักดิ์มา อันนี้ขอนึกนิดนึง มากับแม่บ้านของเขา แล้วก็เอารถ คันสีดำจอดไว้ข้างหน้าแต่ผมไม่ได้เอาทะเบียนรถหรอก จอดมาข้างหน้าแล้วก็ พี่กลุ่มทรัพย์ ใส่ชุดอีกชุดหนึ่งก็จะมีจะเป็นชุดของเขาเรียกว่า YouTube กลุ่มทรัพย์พญานาค
อืมครับ
แต่พี่ชุดนี้พี่แบกกล้องใหญ่ ถ่ายไปทั่วแถวนี้บ่าวสาวกับแม่บ้านก็ขึ้นไปบนกระท่อม แล้วก็เรียกผมมา พี่ทัศน์มาหาพี่ทัศน์เอาคันห้าคันแปดมาขอผมเป็นญาติพี่น้อง มาขอเป็นญาติกับผมขอเป็นน้องผม
อืมครับ
ทั้งทั้งบ่าวศักดิ์ทั้งแฟนบ่าวศักดิ์ แล้วก็หลวงปู่ว่าถ้าอยากเป็นพี่เป็นน้องกันก็เอาอายุมาร่วมกัน
อืม
ให้บ่าวศักดิ์กับผมเอาอายุมาร่วมกัน อายุผมก็ห้าสิบสองจะย่างห้าสิบสามปีนี้
ครับ
ปีที่จะถึงนี้ บ่าวศักดิ์ก็อายุประมาณสามสิบเก้า รวมกันสองคนได้อายุเก้าสิบเอ็ดผมก็เลยเอาเก้าสิบเอ็ดมันเยอะไปก็เลยเอาสิบเก้า
อืม
ครับเป็นโค้งสุดท้าย ครับและพี่ขุมทรัพย์ก็ เดินอยู่รอบนี้ถ่ายใบทั่วอย่างเหมือนที่พี่เคยถ่ายนั่นแหละ
สเปะสปะไปทั่วเหมือนเดิม
ครับแต่พี่ก็น่าจะมี
ครับ
อะไรเข้ามาอีกอย่างอาจจะเป็น ในการถ่ายรูปนี่แหละ ครับอาจจะได้อันนั้นอย่างอย่างหนึ่ง
อืม
ผมก็เลยถาม แฟนของบ่าวศักดิ์ผมก็เดาไปวันนั้นที่มาถ่ายโค้งสุดท้าย เดาว่าแฟนบ่าวศักดิ์น่าจะสามสิบเจ็ดพอถามเราจริงๆคือสามสิบหก ครับสามสิบหกแล้วก็ บ่าวศักดิ์สามสิบเก้าผม ห้าสิบสองพี่ก็น่าจะห้าสิบสี่ วันนั้นผมก็ร่วมอายุพี่ประมาณ ห้าสิบสาม ก็เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดปีประมาณสี่คนนี่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดปี
โอ้รวมเยอะเลย
ครับก็เยอะ
ไปเยอะแท้
ก็เลยก็เลยผมนึกได้ว่าลูกปู่น่าจะให้เลขกับในว่าวที่ท่านเขียนคือหนึ่งศูนย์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 แล้วก็แปดสาม
สี่คนนะ อืม
ผมก็เลยเอาตัวนั้นมามาร่วมแต่ผมเขียนเป็นสี่ตัว สี่ตัวถ้าเราเราตัดสามตัวก็คือหนึ่งศูนย์สามกับศูนย์สามแปด ครับอันนี้ขอดูในรูปดีกว่าที่ผมขยายออกมาแล้ว
ครับ
ครับ
ขออนุญาตดูในรูปทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายผมเอาแค่ตัวเดียว
อืม
หนึ่งเก้าหรือเจ็ดเก้าก็ได้ อันนี้โค้งสุดท้าย ครับเดี๋ยวไปไกลๆพี่เดี๋ยวมองไม่เห็น
อ่ะจะขยายเอาก็ได้จัดโอเค
ครับ
อันนี้ได้แล้วครับตอนหนึ่งเก้า
แต่พอพอผมเอาโค้งสุดท้ายกับต่องวดร่วมกันก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยว เอฟ ซี หาว่าเราออก รายการหลังหวยออกอีกแม่นอันนี้ไม่ใช่ผมจะออกทุกงวดก่อนหวยออก
ก่อนหวยออกทุกครั้งนะทุกคน
ครับ พอหวยออกมาถ้าถูกก็บอกว่าถูก
ถ้าออกมาถูกปุ๊บเราก็จะตัดต่อแบบสั้นๆออกให้เห็นอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ ใช่ครับบางคนดูคลิปไม่เข้าใจ
ไม่ได้ดู
ก็ ก็น้องไม่รู้จะว่ายังไง
ครับบางทีสนใจไม่ไม่ได้ดูนะครับพอดีเราถ้าเลขเข้าเราจะมาตัดออกแบบสั้นๆให้
ครับ ครับ
เอฟ ซีได้ดูเพื่อได้ตามต่อนะครับ
ครับ คืออันนี้เลขเลขที่หลวงปู่เขียนในว่าวจริงๆหนึ่งมีอยู่หนึ่งตัวแล้วก็ศูนย์มีอยู่หกตัว
อืม ครับ
แล้วก็แปดข้างหลังแปดสามถ้าเรานับก็คือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทโอ้หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านบาท ก็คือในในในการนับของภาษาไทย
ครับ
เลขก็ยังอยู่ก็เคยถ่ายต่องวดแล้วเนาะพี่ให้พี่ดูวันนั้นครับก็ยังอยู่
ครับตายตรงงวดเลยครับ
ผมก็เลยให้ตัดแบบนี้หนึ่งศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สามแปด
นี่โค้งสุดท้ายเลยใช่ไหมนี่
ครับก็ร่วมกันเลยพี่โค้งสุดท้ายกับต่องวด
รวมกัน อ่า
ก็มีแค่หนึ่งสองสามชุดถ้าเราตัดตัวนี้ก็คือเลขสามตัวจะมีหนึ่งศูนย์สาม ศูนย์สามแปด หรือถ้าเราชอบหนึ่งสามแปดด้วยก็ได้
ครับเลขก็ตัดเอาแล้วก็ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ครับก็ที่ถ้าขยายดูแคปหน้าจอผมก็จะจับเล็กๆให้ อันนี้อยู่ที่เราชอบแต่ถ้าเราชอบสองตัวก็คือสามแปด แล้วก็หนึ่งศูนย์
สามแปด
ครับแล้วก็เจ็ดห้า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้ากับเจ็ดเก้าตัวเดียวกันเด้อ
หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าตัวเดียวกันนะครับ
ครับ
หนึ่งหกก็ได้แล้วแต่ใครจะชอบก็จะมา
ครับ ครับแต่ถ้าเราพูดอย่างนั้นเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าอู้ทำไมพี่ท่านให้เลขเยอะไปอันนี้เอาที่เราชอบดีกว่าเนาะ เอฟ ซี เนาะผมก็จะวงกลมไม่ได้หรอก เพราะผม
ใคร
จะบอกว่ามั่นใจตัวนี้เดี๋ยวก็ออกตัวนี้ให้ เอฟ ซี เลือกเอาเองดีกว่า ชอบตัวไหนชอบชอบตัวไหนมากที่สุดแต่ถ้าเลขเข้าไม่เข้าอันนี้ผมก็ต้องขอโทษขออภัย ไว้ก่อนเนาะเผื่อเลขไม่เข้าก็ต้องขอโทษถ้าเลขเข้าก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวย
ครับ
ครับก็ประมาณนี้
ก็เลขก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่ทุกคนเพราะว่าช่วงนี้มันช่วง
ครับ
สถานการณ์ไม่ค่อย
ครับตั้งแต่วันที่เจ็ดขึ้นมาผมนอนไม่หลับทั้งคืนครับก็ประมาณได้ชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงประมาณนั้น
นอนไม่ค่อยหลับ
คือเราต้องฟังเสียงอย่างเดียวถ้าตุ้มตามเพื่อเราต้องหนีเข้าบังเกอร์ก่อน อันนี้เหตุการณ์ทางตะเข็บชายแดนแต่เราจะพูดอะไรยังไงก็ไม่กล้าพูดหรอกครับเพราะอยู่ตะเข็บชายแดนเราต้อง
ใช่ความมั่นคงเนาะครับ
ดูแลตัวเองให้มากที่สุด ครับแล้วก็ขอบารมีหลวงปู่ คุ้มครองปกปักรักษาให้มากที่สุดบางครั้งผมก็ต้องมาหมอบอยู่ตรงนี้
เป็นบังเกอร์ไหม
อันนี้ก็ ไม่ไม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกให้ว่าเออสงสารพี่ทัศน์อันนี้ก็ตามเหตุการณ์ตามความจริง วันที่เก้าหนัก ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ก็ประมาณเกือบทั้งวันพี่
อืม
จนลูกชายโทรมาพ่ออยู่ที่ไหน อยู่กับหลวงปู่พ่อรีบมาก่อนผมก็เลยเข้าไปในหมู่บ้านอยู่ในบังเกอร์ อันนี้ก็ตามเหตุการณ์เนาะก็ไม่ได้เล่าว่าเออสงสารพี่ทัศน์อันนี้ก็คือเหตุการณ์จริง
จริงๆยังมี
ไม่ได้แสดง
จริงๆยังมีบังเกอร์อยู่แต่ว่า
ตายจริง
เราไม่รู้ทำไงเนาะ
ครับคือตรงนี้ก็อยากได้บังเกอร์อยู่แต่มันก็ไม่มีงบประมาณเนาะก็ไม่เป็นไร
ครับ
รอทางการเขามาทำให้ดีกว่า
ครับ
ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องมีบังเกอร์ไว้ทุกจุด ก็อันนั้นเราก็อย่าไปเล่าดีกว่าเนาะเพราะมันเป็นมันเป็นเหตุการณ์ชายแดน
ครับ
เราโชคลาภดีกว่า
อยากให้ เอฟ ซี มีโชคลาภกับพี่ทัศน์นะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ เอฟ ซี บางทีไลน์มาปุ๊บโทรศัพท์ผมเสียบางทีผมตอบได้บ้างตอบไม่ได้บ้างมันเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อยากดูข่าวก็ดูไม่ได้ ก็ต้องต้องทำใจก่อนช่วงนี้ ครับบางทีว่าเอ๊ะทำไมพี่ทัศน์ ไม่ตอบลงตอบไลน์อันนี้ก็ ขอให้ดู YouTube เอาดีกว่าตัวเลข ครับดู YouTube ใน YouTube แล้วก็จะได้เห็นผมว่าฝันแบบไหนแบบไหนบางคนก็ไลน์มาให้ผมเล่าความฝันให้ฟังใน YouTube มันมันก็ไม่ ไม่มีที่จะกดให้อย่างนั้นก็ต้องดูใน YouTube ดีกว่า แล้วก็ดูให้จบว่าผมฝันแบบไหน เล่ายังไงเห็นใครอะไรยังไงก็คือ ต่องวดผมจะ ฝันว่า ลูกศิษย์ลูกหามีการทำบุญตรงนี้ตรงกระท่อมแล้วก็ อัญเชิญหลวงปู่ก็คือเรียกอัญเชิญดีกว่าเนาะ
ครับ
ลงไปจากปากทางจะแห่เข้ามา เป็นการแห่เข้ามา แล้วก็ผมก็ เดินมาแล้วก็บ่าวศักดิ์โทรมาก็ในเบอร์โทรจะขึ้นแบบ กระแสหุ้น ก็คือเจ็ดห้าเจ็ดนี่แหละผมเอาเฉพาะเลขท้าย แล้วก็ผมขึ้นไปข้างบน ก็เห็นเฉพาะว่าวว่าวมันมีตัวเลขเราก็ต้องเอาส่วนนั้นมาให้เป็นให้เป็นตัวเลขให้ เอฟ ซี ก็คือหนึ่งศูนย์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 สามแปดแต่ผมก็ตัดมาแล้วประมาณสี่ตัว ก็คือหนึ่งศูนย์สามศูนย์สามแปด
ครับผม
ก็ผมจะเขียนไว้ตรงนี้อ้าวเสียงดังเลยพี่ลูกปืน
ดังแล้วเสียง
ก็คือสามตัวนี้ อันนี้เบอร์โทรของบ่าวศักดิ์ พอโค้งสุดท้ายฝันว่าบ่าวศักดิ์มาขอเป็นน้อง แล้วก็พี่ขุมทรัพย์เห็นทั้งหมดเลย ครับมาขอเป็นน้องถ้าร่วมอายุเราสี่คนก็ประมาณ ร้อยกว่า ร้อยแปดสิบกว่าอายุ
แต่ว่าหลวงปู่ให้รวมแค่สองคน
ครับให้รวมแค่สองคนผมกับบ่าวศักดิ์ก็คือเก้าสิบเอ็ดแต่ผมเขียนหนึ่งเก้า
เก้าสิบเอ็ดอ่ะ
ครับแต่ถ้าเราร่วมสี่คนก็คือตัวนี้เหมือนเดิมพี่ก็คือหนึ่งหนึ่งร้อย แปดหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดก็คือตัวนี้
หนึ่งร้อยแปดก็เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งเหมือนเดิม
ครับ ครับก็เหมือนเดิม
อ่ะทุกคนหรือหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเนี่ยก็จัดไปเลยนะครับลอตเตอรี่ไว้นะครับ
ครับ
เพื่อมีโชคลาภเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับ
ก็จะให้ดูงวดก่อนก่อนเนาะเดี๋ยว เอฟ ซี ว่านี่ก็คือผมให้แบบนี้งวดก่อนก็ถือว่าพลาด
โค้งสุดท้ายพลาดนิดนึงนะ
พลาดแต้มเดียว สามสามแล้วก็สองหกหนึ่งออกสองห้าสองผมให้สองหกหนึ่งแต่ไปถูกรางวัลที่ห้าเลขท้าย ครับเหมือนเหมือนวันนั้นว่าคุณทัศน์เคยให้ถูกไหมถูกครับ ผมให้คนอยู่จันทบุรีผมให้สี่สามสาม แต่เขาไปซื้อคือการโชคดีของเขาไปถูกรางวัลที่สี่ ใบหนึ่งได้ประมาณแปดหมื่น
อืม
ครับก็มาทำบุญเอาทุรงทุเรียนมาทำบุญถวายหลวงปู่ แล้วก็ปัจจัยบางส่วนอันนี้ขอไม่บอกเนาะ
ครับ ก็เป็นแนวทางให้
งวดนี้ก็ขอให้ ปังๆอีกเพราะคุณทัศน์ไม่มีโทรศัพท์ใส่ แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็ลำบากมาก ลำบากเรื่องการทำมาหากินลำบากเรื่องอะไรต่างๆไม่ว่าแต่ YouTube การมาเนี่ยพี่ก็เสี่ยงชีวิตมามาถ่ายทำก็ ไม่ควรด่าเนาะ
ครับ ช่วงนี้มันช่วงลำบาก
ก็ควรชมเชยเออทำไมพี่ต้อง กล้าเข้าในสถานที่ปกติเขาจะประกาศเขตสีแดง ช่วงนี้ก็หยุดให้เข้ามากราบหลวงปู่ก็น่าจะให้เหตุการณ์สงบก่อน ครับ ก็ค่อยเข้ามา ก็เป็นเขตสีแดงทั้งหมดเลยปกติดีแล้วที่เขาให้เปิดโทรศัพท์ เขาไม่ให้ปิดทั้งหมดแต่ไลฟ์สดไม่ให้ไลฟ์
ครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็ไลฟ์สดอะไรก็ลำบากนะครับทุกคน
ครับ
สถานการณ์ไทยชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ก็ ต้อง ช่วยกันนะครับเพื่อความมั่นมั่นคงเนาะ
ครับ ต้องสามัคคีกันดีกว่าอย่าไปโจมตีคนนั้นอย่าไปโจมตีคนนี้อย่าไปบอกเลขนี้เข้าไม่เข้าอันนี้ไม่ต้องขอเป็นกำลังใจขอให้
ครับ
ขอให้กำลังใจกันดีกว่ากดสาธุหรือกดให้กำลังใจช่องพี่ขุมทรัพย์พญานาคหรือกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง ครับบางทีผมก็ ต่อแท้มันมันมันเครียดนะทุกวันบอกต่อหน้าหลวงปู่เลยคือช่วงนี้เครียดมาก ครับ
ครับ
อะไรต่างๆก็คือเราต้องใช้ด้วยปัจจุปัจจัย
อืมครับ
ครับไม่ว่าแต่อะไรบางทีผมก็เอามาม่าซองหนึ่งมาเคี้ยวสดๆแบบไม่ต้องใส่น้ำก็มี อันนั้นไม่ได้อย่าไม่ต้องสงสารผมหรอกก็คือผมเล่าให้ฟัง ก็ตามเหตุการณ์จริง
ครับ
ครับก็ดูอีกทีหนึ่งเราดูตัวเลขดีกว่า
อ่า
ครับขอให้
ก่อนจบไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับให้ เอฟ ซี ได้พิจารณาถ้าชอบตัวเลขของคุณทัศน์ ที่กระท่อมละสังขารก็จัดไปแต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็ดูผ่านๆให้กำลังใจกันไป
ผ่านไป
ครับผ่านไปไม่ต้องไม่ไม่ต้องตำหนิติเตียนว่าตัวเลขนี่เคยเข้าไหมไม่เคยเข้าไหม อันนั้นคือ ยังไงเราก็ต้องให้ตัวเลขถึงแม้ว่ามีเหตุการณ์ยังไงก็ต้องให้ตัวเลข ก็คือจนจนเข้ามาถ่ายไม่ได้ดีกว่า
ครับวันนี้
ครับ
ไทยทำเสร็จวันนี้ต้องอพยพไปอีกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยตอนนี้ครับ
ครับก็ไม่แน่ไม่แน่นอนครับเหตุการณ์นี้ไม่แน่นอนครับ
ครับไม่แน่นอนนะครับเหตุการณ์ครับทุกคน ให้กำลังใจสู้ๆนะครับแต่ว่าเราได้คลิปโค้งสุดท้ายพิทัศน์แล้วอ่ะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพิทัศน์อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ครับอันนี้ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีหลวงปู่สวงแล้วก็ เทวดาฟ้าดินทั้งหลายคอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลพี่ขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ตัวผมเองก็อาศัยบารมีหลวงปู่ ที่อยู่ได้ก็คือ เอฟ ซี ให้กำลังใจมาแล้วก็ ภาคภูมิใจที่สุดก็คือได้อยู่กับหลวงปู่ถึงแม้ว่ามีเหตุการณ์อะไรยังไงแต่ถ้าอยู่ไม่ได้หนักจริงๆก็ต้องเดินออกก่อนสักพักหนึ่ง
ครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ครับ แต่ก็ ผมก็ยังเข้ามาก่อไฟให้หลวงปู่ไม่ให้ดับ ก็สู้ด้วยสู้ด้วยกันเนาะพี่ ไปยังไงก็สู้ด้วยกันก็ขอให้เหตุการณ์นี้สงบโดยเร็ว
ครับผม
อย่าได้มีเหตุการณ์แบบนี้เลยมันลำบากสุดๆลำบากคนชายแดนลำบากจนน้ำตาไหล ลำบากจนคือมันพูดไม่ออกนะอันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขุมทรัพย์พญานาคและก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูชมขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาสาธุเจริญรุ่งเรือง
สาธุสาธุ
สวัสดีครับ
ดีครับคุณผู้ชมอ่านี่ครับก็เราก็จะได้ลำลากันไปก่อนลำลากันไปขอให้ดู ศาลากสิณไฟหลวงปู่นิดนึงครับนี่นะครับทุกคนก็เป็น เป็นสิ่งที่ลำบากจริงๆนะครับ เขตชายแดนตอนนี้ครับพี่ทัดก็เป็นห่วงไฟหลวงปู่นะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ ต้องดูแลกสิณไฟหลวงปู่ตลอดเวลาไม่ให้มันไม่ให้ดับไม่ได้นะครับอย่าให้ดับนะครับพี่ทัดจะดูแลตลอดนะทุกคนแต่ช่วงนี้ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ เดือดจริงๆนะครับ เดือดจริงๆตั้งแต่เช้าดังไม่หยุดเลยนะครับ เราก็ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านกันด้วยกันนะครับ ในส่วนตัวเลขเราก็เป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับย้ำว่าผิดถูกก็อย่าว่ากันเป็นแค่แนวทางใครชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ เรานำเสนอสิ่งที่ดีสิ่งที่ เอฟ ซี ต้องการได้รับชมเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับลำลากันไปขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
เสียงฮอมาแล้ว